สวัสดีค่ะดิฉันนางจินตนาบุษราคำเคยเป็น โรคมะเร็งเต้านมมาตรวจสุขภาพปีห้าเก้าหมอก็บอกว่าไม่เป็นเป็นก้อนเนื้อธรรมดาตอนแรกเท่ากับหัวไม้ขีดต่อมาก็ตรวจสุขภาพแล้วก็เจออีกใหญ่เท่าเนี้ยมันไม่ขยื่นก็ไปให้หมอตรวจหลังจากเอาเซลล์ไปตรวจปรากฏว่าเป็นมะเร็งระยะที่สาม มันไม่มีอาการเลยแต่ก็มีรู้สึกว่าวูบวูบวาบหายนะความรู้สึกมันหายไปเลยเหมือนจะวูบไปเลยเงี้ยหายไปจากวงจรไปเลยนะ พอมาพูดจริงๆว่าเราเป็นมะเร็ง จากเท่านี้กลายเป็นเท่านี้ภายในหนึ่งวันหลังจากเจาะซีส เราก็เลยแบบคิดเสียใจเหมือนกันนะ แล้วเราไม่มีเงินเลยสักบาทแล้วหมอบอกว่าค่าผ่าตัดราคาเท่านี้เท่านี้ช็อกเลยนะเราคงหมดหวังหมดหวังเลยแทบฆ่าตัวตายขับรถมา พูดถึงตอนนี้ก็ ไม่เคยลืมความรู้สึกตัวเองเนาะอืมก็คิดฆ่าตัวตายนะขับรถมาเนี่ยให้รถชนก็เลยคิดว่าอ๋อเลยไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทำไมก็เลยไม่ไม่ทำก็เลยโทรไปหาพี่อยู่ต่างประเทศเขาก็เลยโอนตังมาให้เราผ่าตัดเราเป็นข้าราชการแต่เราไม่มีสิทธิ์เลยแต่เขาจะให้เราให้คีโมเราไม่เอาเราจะผ่าตัดไงเราคิดถึงว่าเราอะเสียสละให้กับชาติขนาดนี้ แต่สิ่งที่เราได้รับเราคิวที่สองร้อยกว่านะอะเรารอได้ไหม มันเกิดขึ้นภายในไม่กี่นาทีเท่านี้เราก็รับไม่ได้เหมือนกันมันก็ยังฝังความรู้สึกเราอะ คราวนี้เราก็ไม่กลัวเรื่องการผ่าตัดเพราะว่าเรากินน้ำมังคุดเพราะว่าเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เขาไปเกิดอุบัติเหตุกระดูกอะทิ่มปอดทะลุเขากินสิบห้าวันแผลเขาหายเขาลุกขึ้นเดินได้ตอนแรกคิดว่าเขาจะตายแล้วนะคนนี้เราก็เลยจำคำนี้เขามาไว้เออแล้วเราผ่าตัดนะทำไมเราจะไม่หายวะเนี่ยกินวันละสองขวดแล้วก็กินสลิมช่วยปรากฏว่าเรากินภายในเจ็ดวันแผลติดกันนี้เลยไปผ่าตัดเราเป็นคนแรกที่ได้รับการผ่าตัดแต่คนที่สองสามวันนั้นหมอผ่าตัดไล่เลี่ยกันคนหนึ่งเขาผ่าตัดแล้วปรากฏว่าเขาติดเชื้อแต่ของเราดิหมอบอกโอ้โหแผลสุดยอดเลยแผลติดแผลนี่สวยมากหมอหมอชมนะเนี่ยเราก็ดีใจที่เรากินนี่คือผลของน้ำ siamnutra เรากินไอ้น้ำมังคุดเนี่ยมันช่วยเราได้ในเรื่องแผล และที่สำคัญคือหลังจากนั้นไปตรวจอีกประมาณสักอีกสิบห้าวันหรือไงเนี่ยแหละหมอนัดตรวจหมอบอกว่าไม่พบเชื้อมะเร็งคุณหายแล้วคุณกินได้ทุกอย่างหมอบอกงี้แต่เราก็จะไม่กินของทั่วไปกินผักกับปลาแค่นั้น กินตัวนี้สุดยอด ขอบคุณโฟแลกและก็ siamnutra และคนแนะนำคือคุติ้งนะคนแนะนำที่ทำให้เราได้มีชีวิตต่อขนาดนี้ ไม่คิดว่าติงจะได้มีชีวิตยาวขนาดนี้ ขอบคุณค่ะ